เอาตัวไหนก็ได้เลยพี่ ชุบไปแล้วนะพี่ชุบไปแล้วใจเย็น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 
เฮ้ยอย่า
เพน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 สวยพี่บังให้อยู่บังให้อยู่ยิงให้ยิงยิงยิง
ให้กูตายเอื้อ
ปึ้ง
ไอ้เหี้ยกูดีไฟสัตว์ไฮยาเตะโอ
เอา ไอ้เหี้ย้ โดนนอนกูดิ
ช็อต
โอ้ไม่ได้หนุ่ม
เอ้ย
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับ Bacon Jameco Channel ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีมากๆเลยที่ ได้มาเล่นกับคนอื่นๆนะเช่นนอนันเชลี่ปอซ่าอีกคนนึงใครวะ นั่นแหละคุณคืนรีมิกไงเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็เนี่ยเจมจะมาเล่น Elsu ป่าให้ดูนะว่ามันโหดขนาดไหนนะแต่ก่อนที่จะไปดูอ่ะนี่เดี๋ยวเจมจะ บอกวิธี rune item และพลังแฝงนะครับผม นี่นะผม rune ที่ใช้นี่ก็คือตีไว26นะเพราะว่าไม่ต้องใส่คีนะเพราะว่า Elsu ไม่สามารถคีได้อัตราการคีจะเป็น damage ในเกมนะครับผมนี่นะครับผมพลังแฝงของ Elsu นะก็จะประมาณนี้นะก็จะใส่เป็นอันแรกน่าจะเป็นอันนี้ ถ้าใครที่ อยากได้แบบว่าโอกาสรอดก็ใส่ให้ใส่โอฟมันมี2อย่างอ่ะถ้าไม่ใส่โอฟก็ใส่ recover พัดนะส่วนอัน2ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละการซิงเกอร์เพื่อเพิ่ม damage แล้วก็อัน3ก็เป็นเกิดและสุดท้ายก็แล้วอันนี้แล้วแต่นะถ้าคนอยากได้แรงๆหน่อยก็เปลี่ยนอันนี้เป็นสีเหลืองนะนี่ใส่อย่างนี้ไปเลยก็คือจะได้เจาะเกาะกับยิงแรงแต่เจมองว่าเจาะเกาะอะทางด้านของ Elsu มันมี passive แล้วก็มีทางด้านของมูลาอยู่แล้วเจมก็เลยเลือกเป็นอันนี้แทนนะเพิ่งเอาพลังโจมตีนะเพราะว่าตัวมันนั้นค่าเจาะเกาะน่าจะเกิน100นะเกิน 100% หรือว่าเกือบนะแต่เจมน่าจะใส่แรงไปน่าจะดีกว่านะอันนี้เจมยังไม่ได้ลอง test ส่วน item ใช่ไหมอันแรกมาคือเป็นธนูนะผมจำไว้นะ Elsu ถ้าได้ธนูฟาร์มเร็วเท่าไหร่ยิ่งยิงแรงและยิงไวเท่านั้นนะชิ้นที่2ก็เป็นทารอนนะผมชิ้นที่3เป็นมูลานะมันจะเจาะเกาะ 100% นะถ้าบวกกับ skill ของมันชิ้นที่4ก็เป็นดาบ200ก็คือ Elsu ถ้าได้3ชิ้น4ชิ้นน่ะก็คือธนูฟาร์มทารอนแล้วก็ มูลาดาบ200คือจบเลยนะชิ้น5ไม่ต้องออกก็ได้แบบต่อให้นี่เพราะตัวมันยิงแบบโอ้โห ขาหลุดอะก็เป็น item rune แล้วก็พลังแฝงนะผมที่เจมเลือกที่จะใส่ไปก็จะเป็นยังไงนี่ก็ต้องไปรับชมกันในเกมนะแต่ก่อนจะไปนี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ด้วยนะครับผมปอมึงเอาตีมี่ไปดิโอ้ยเฉยให้กูตีมี่ป่าเพื่ออะไรวะกูถามจริงๆอะ
อะไรพี่ ไม่ใช่เอาเรือม้าป่าไงพี่
เร็วมาไม่เอาเอา Elsu ป่าดีกว่าให้กูเอาเร็วมาไอเคมอ่อนให้เคมเอาเล่นเร็วมาไป
มึงไอ้ทีวีมาทำไม
ไอ้อะแล้วมึงบอกมึงจะซับไอ้อะอยู่ดีมึงก็ไปซุบเฮียอะไร
กูบอกเอาซุปซุปซับซุปซับ
ซุบซับเฮียอะไร ตีมีปากกูบอกแล้วทำเฮียไม่ได้มึงฮีโร่ฟังดิ
เราไม่ได้คุยกันหรอกก็ ย้ายห้องเข้าไปดิย้ายห้องเข้าไปดิ
ไอ้ปอ Elsu มา
เอาจริงไหมพี่
เล่นมันยังไงวะเนี่ยงง
เอาจริงเอาจริงเอาจริงกูขอ Elsu ป่า
เอาตีมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วแค่เอาเวเลสมาให้กูเนี่ยไอ้บิ๊กไอ้เชี่ยไม่เอาไอ้จัด
เอา
ไอ้ปอไอ้
อะไรมาไปป่าดีกว่าพี่
มึง ปะเนี่ย
ปอไม่มี skin เอาคืนมาไอ้ปอ
เอาอะไรมาเอาอะไรมาไปป่าดีกว่าพี่
ไม่เอาไม่เอาไอ้สูปลามึงเอาไอ้นั่นไปซับ
เอาไม่มี skin เอาคืนมา
เราเอาติมี่ทำอะไรเนี่ย
แหละ เอาติพี่ซับไง
ไอ้เหี้ยมึงไปซับเลยปอ
เอ้ยไม่อยากเล่นซ้ำพี่ ไม่เอา
ทำให้
ไปเลยอ่ะ
ไอ้ปอไอ้ปอเกมหน้ากูทำให้ปอ
อะไรพี่
เดี๋ยวเกมหน้ากูทำให้เอาเกมนี้ก่อน
เหี้ยโคตรเศร้าเลยเหี้ย
ไม่แล้วตอนแรกมึงบอกใครซับมึงบอกไอ้เชมึงจะซับมึงเออปะเนี่ย
กูไม่เล่นตีมี่มันน่าเบื่อ
ไอ้เหี้ยมึงก็ได้หน้าเบื่อแบบมึงก็คุมกลางเลยฆ่ามันดิไปกับคุณนันน่ะเออตดตดตดแป๊บเดียวแตก
ไม่อยากให้
ไอ้เนี่ย
กูซับให้ไม่เดี๋ยวกูซับให้กูซับให้
โอ้โหล่าสุดเออไป
ลงตัวแล้วลงตัวแล้วลงตัวแล้ว
ไอ้ปอมึงก็ไปเลนไปให้บิ๊กซับไปวิเลสไปไอ้เถียงกันนะ
เอาผมเลี้ยงพี่นันผมเลี้ยงพี่นัน
อะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วทำไมมึงไม่เลี้ยงกูวะกูเล่น carry เนี่ยปอเมื่อไรของ
ไม่เอา
ออกกลาง
มึงวะ
ไม่เอาไม่
ออกกลาง
พี่ดื้อเปล่า
ออกกลางออกกลาง
ไม่ดื้อไม่ดื้อออกกลางอะไรวะมึงเล่นเลนเดียวเลยเหรอเนี่ย
อ๋อไปออเลสออที่เลสเขาเลย
เออ
เพื่ออะไรวะ
เออเอาเอาเอา
กูถามจริงว่าเพื่ออะไรวะ
อ่ะก็ดูเขาไอ้
เอา น้ำตดตูดไปมามา
เนี่ยมึงก็ดูว่ามึงมีบินแบบกูเมื่อไหร่ปอเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
มึงมีบินแบบกูเมื่อไหร่ปอ
อะไรวะเนี่ยเหี้ย
แอคโก้แอคโก้อะไรดูดิ
ไอโก้โชว์สาวจัด
ไอ้ปอ เออเนี่ยก็ดูดิ
เราจะเบรกกันเหรอพี่
เฮ้ยกูไม่ได้ไปเลยบิ๊ก
เวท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 
ไปก็มีแค่ตรงนั้นนะกูบอกเลยว่าสบายไหวๆเลยเชื่อกูว่าไหวๆเลย
ไอ้เจมกูบินมาช่วยแล้วเจมดูเจม
ไม่ต้องช่วยกู Elsu ไม่ต้องช่วยโอ้ย ดูดิ
เอาผมช่วยไหมเนี่ย
ช่วยช่วยช่วยมึงช่วยเชไม่เอาไม่เอาเช
ให้มันเริ่มบูนะเว้ย
จัดไป
เฮ้ยเวทดิเวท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 
เฮ้ยเวทได้นะเว้ยเวทเลยได้นะเว้ยกูฟาร์มเสร็จแล้วกูฟาร์มไวมากเฮ้ยเฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูลิมิตหน่อยปล่อยตายเลยใช่มีก็ปล่อยตายเลย
ไปพี่ไปไปไป
มันไม่มีท่าสองมิกไม่มีท่าสองเลย
ไอ้ฮาเตะอยู่นั่นได้ไงอะพี่
ไปอยู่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 
ท่าเตะกลางท่าเตะกลางท่าเตะกลาง
ตันน่ะตันน่ะตันน่ะ
เลดได้ป่ะเลดได้ป่ะเลดทันป่ะเลดทันป่ะมาดิ
มันดึงออกพี่แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิตายเนี่ย
ไอ้เหี้ยระวัง
ตัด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 
ตายเนี่ย
เราอะตายใช่ไหมเนี่ย
ขัดแล้วขัดแล้วขัดแล้ว
ตายอ่ะไม่มีตายอ่ะ ดูหน่อยดูเจมหน่อยดูเจมหน่อยดูเจมหน่อย
โอ้ย
ดูใครพี่ดูใครแน่เนี่ย
ดูเจมหน่อย มาดิมาด
กูกำลัง ไอ้มันจบกูกำลั
กูเข้าไป
ิ
งไป
ฆ่าเลยไอ้เหี้ย
มันต้องอย่างนั้นด
กูกำลังไปกูกำลังไป
ิ อะไรของมือเชไม่
เหี้ย
บินมาแล้ว
ต้องมาแล้วโอ้ยอย่าช้าเกินเล่นเป็นนอนนันเลยช้าตลอด
เกิน
เอ้ยคุณมาติไว้คุณมาติไว้
คุมสติไว้โอ้
ผมแบบผมได้ค่าผม
ปาง
ไม่ตบ
ได้ค่า
อาว
บนนะเว้ย ดอีกแล้วนะ
ฮายากลางเหรอวะที่มันอะ
ใครกลางมันไม่เป็นคนกลาง
ฮายากลางฮายากลางเอ้ยเพน
ไปดิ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 
เอาลุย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 
ลุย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 เฮ้ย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 ้
เอ ย
เออ
เฮ้ยบอซ่าโอ
เกี่ยวไม่โดนนะโหไอ้แดงแดงมันขึ้นป่ะพี่
้
ไอ้มันโพลิฟายแล้วโพลิฟายแล้วฆ่าแล้วฆ่าแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
แดงอยู่ที่ตัวมันเลยนะ
เวทเวท
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาเราไม่ได้เบสแดงวะเอาไม่ได้เบสนี่หว่าพี่
ไม่ได้เวทมันมากันเป็นขโยงเฮ้ยได้นะเว้ยได้นะเว้ยถ้าเดินผ่านกูบอกเลยซ่องเนี้ยซ่องเนี้ยซ่องอันตราย โคตรโหดโคตรฮาโคตรอันตรายกูนั้นเงียบทำไมวะโอ
อะไรครับ
อย่าตึงอย่าตึงพี่อย่าตึงอย่าตึงอย่าตึง
้ยเราอะ ตึงเฉยดูดิไอ้เหี้ยคนเรา
เออ เรียนมาขึ้นเลยแล้วเว้ย
เดี๋ยวเราฟันจึ๊บจึ๊บก่อนจึ๊บจึ๊บก่อนจึ๊บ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 นี่จึ๊บจึ๊บ
ชิบ
ไอ้เหี้ยกูโดน
ใส่เลย
โอ้ยเชโดนแก๊ง
จึ๊บจึ๊บก่อน
โอ้ยกูโดนล็อกไอ้สัตว์
ไอเจอ่อนเกินไม่ไหวว่ะ
มีชุบพี่มีชุบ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  รออยู่รอชุบอยู่รอชุบอยู่
ไม่น่าตาย
พี่เมฆพี่เมฆมันจะชุบ
เฮ้ย
ไอ้รอช่วย
เนี่ย
เอ้า
ดิ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวดีตัวดีตัวดี
ไอ้เหี้ยผมฟิก ผมฟิกเข้าไปเฉยเลย
เหี้ย
ปอหลุดเกิน
ไอ้เหี้ยพี่ ผมขอโทษพี่ผมตื่นเต้นผมตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไรวะแค่เล่นแรงแค่เล่นโอ้ยปอโอ้ยดูดิแต่ละคนทีมเรา
ไอ้เหี้ย มันว่ะไอ้เหี้ย
มันเฉย
มัน
ทำว่าเราทำเหี้ยอะไร
ล่าสุดมันเฉยไอ้เหี้ย กูนันทันปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยผมเตะ
เราไปเลย
เพนลงมาเพนลงมา
ไอ้มันไม่ได้ฟาร์มบูอ่ะพี่อย่าลูปูป่ะ
อย่าลูกก
ฮายามันอยู่บนได้ไงวะไอ้เหี้ยฮายา
ู ฮายากลาง
เอ้ยนี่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  ปึ๊บ
ฮายาไปทุกเลนนะเว้ยมิกมันฮายากลางเฮ้ยเฮ้ยโดนปิดห้าอเลนมาอเลนมาอเลนมาจาก
ตันตันตัน
ไป
เราห้า
แม่น้ำ
แล้ว
เราห้าเราไหวไหวเราไหวเราไหวเราไหว
ไอ้นี่เอาเลนก่อนไหมเอาตรงเลนก่อน
ไม่เราไหวเราไหวเราไหว
จะตายแล้วอเลนจะตายแล้ว มิกดึงได้ปะ
ตะโกแปด
เอาเดี๋ยวกูถึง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 
โอ้มาถึง วิ่งอยู่กลางแม่น้ำบอกกูถึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เพนไม่ได้รีพี่
มาดิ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 มา
มากูมากูมากูมา
โอ้ยมันตีผมแล้ว แบบูแบสามวิชุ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 บสามวิสามวิ
ห้านะเว้ยมันห้านะเว้ยมันห้านะเว้ย
ไปชุบอยู่วายอยู่วายอยู่วายอยู่ไปชุบไปชุบหลัง
เฮ้ยตัดสวย
แล้ว
เข้าโอเมนเห็นป่ะเห็นป่ะ
สรุปเราไม่เล่นกันเหรอวะโอ้โหเฮ้ย
โอเมนข้างหลังพี่โอเมนข้างหลัง
เล่นอยู่ไอ้เหี้ยไหวไหว
ตันอยู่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 
กูยิงกระสุนไอ้กูยิงกันได้ไป
ไหวไหวไหว
ชุบ
แล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ฟันไว้ ตายเลยตายละปึ๊บต่อเนื่อง
ตัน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 
สวยสวยสวย
ผมไม่มีชุบนะผมไม่มีชุบไอ้บูไม่หลุดพี่บูไม่หลุดเอาบูไหม
มีเอาเลสไปเลย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อะไรผมไปเอาไปบิวล่าง บูรีไหมสวยพี่
ฮายาฟิกกันตีใส่กูอะเมื่อกี้ เอาเกิน
โดนไปดิ
ตายเอาพี่
ของเจ๊งของเจ๊ง
ตายดีรออะไรอะไอ้อะ
ผมไปเลยก่อน
ปอไม่ยอมมาชุบกูเซ็งว่ะ
กูเลีย
ผมไม่มีชุบพี่เมื่อกี้
ไอ้ซุปไปบทนะ
ฟอร์มไม่จริงจังว่ะ
จ้าจ้า
เออจริงจังเลยติดเล่นเกินเดี๋ยวตายซะ
จ้า เดี๋ยวจัดไปที่เอามาไหมขวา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 มา
ผมตื่นเต้นผมตื่นเต้น
กำลังไปกำลังไปเดี๋ยวเคลียร์กลางให้เดี๋ยวเคลียร์กลางให้
เฮ้ยกูนันกูได้นะ
อยากฆ่าว่ะฆ่าได้เราฆ่าได้เรา
มาอยู่
น่าจะรอดอยู่น่าจะรอดอยู่
ฆ่าได้เว้ย
ไอ้ยาเตะมันหลุดพี่ดูดิ
เล่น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 
โคตรเท่อะ
ตัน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 
หลุดก็ปล่อยไปหลุดก็ปล่อยไป
ไม่มีชุบพี่ไม่มีชุบไม่มีชุบ
เอามันดิเฮ้ยเอาซุปดิเอาซุปดิ
ไอ้เหี้ยร่างแตกวะเนี่ย
เอ้ยหลังเลยเอาตัวไหนก็ได้เลยพี่
กดนั้นนะกดนั้นนะ
ถึงสองไปปึ้ง
หนึ่งสองไป
ไม่ทันไม่ทันไกลไป
ขัดต่อเนื่องอ้าวไม่โดน
อีกทีหนึ่งกลางทีหนึ่ง
โอ้ยเชสู้โอเมนไม่ได้โดนโกดโอ้
เอาป้อมกลางเลย
ย
ก็เฮียอะไรสัตว์โซโล่ให้ด้วย
เชมาฆ่าไอ้นี่ดีกว่า มาเล่นไก่เฮียนี่ดีกว่าไอ้ชื่อ
กำลังไป
ไอ้ดันบนให้กูดันบนให้
อะไรนะ คิริโตะเนี่ยมันแพ้มึง
ได้เออ
กูรำคาญได้เฮียแม่งหน้าใสใส่กู
สลับเลยสลับ
ไอ้บูมันจะขึ้นยังวะพี่ผมลืม
บนมีทีมนะเว้ย
บูใครขึ้น
มันต้องมีคนกันบนอ่ะ
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
ไม่สลับแล้วสลับเสร็จแล้ว
โอ้โหบนไม่มีคลิป
ไอ้กู
โดนเรียบ
ไม่หมายถึงว่า
ล่างก็ไม่มีล่าง
ไม่เน้นซูมนะ
ต้องมีคนกันบน
ก็ไม่มีล่างก็ไม่มี
กูวับไอ้นี่นะ วับหนึ่งมาห้าอัพหนึ่งเต็มแล้วอ่ะมาดิ
สายยิงเหรอสายยิงเหรอ
สายยิงสายยิงสายยิงไม่ต้องซูม
ไม่เน้นตูมไม่เน้นตูม
ไอ้พี่เอาออกขี้เว้ย
ไม่ต้อง มาดิมาดิ
ป้อมล่าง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 ป้อมบนแหกแล้ว
ขี้ ไอ้บูขึ้นแล้วพี่
เอลสูมันไม่ขี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ขี้มึงไปเชื่อมันแล้ว
ออก ต้ องออกขี้ต้องออกขี้ออกมันแครี่ป่าพี่
สวยหนุ่ม
สวยกูวางหม้อเต็มปากเฮ้ยเอาดิเอาดิ
บนสองบนสอง
ดันกลางก่อนนะเว้ย
หายหมดละบนอยู่สองอ่ะโอ้ยที่ป้อมเหลือแค่เลือแค่นี้ บับบับ บับ
ไอ้มองหน้ามาไอ้เหี้ย
เฮ้ยห้าโดนปิดห้าโดนปิดห้า
เดี๋ยวมันจะมาห้าปอยปอย
ปอ
เอ้
เย็น
มันปิดห้า
ยโดนล้างโดนล้าง
ป อเอ้ยช่วยหน่อยเบก
มากูมากูมา
ไหวนะเว้ยกูว่าไหวนะเว้ยกูว่าไหวนะเว้ย
เน็ตกูหลุดเน็ตกูหลุดกูมาแล้วเมื่อกี้เน็ตกูหลุดเมื่อกี้เน็ตกูหลุด
เอ้ย ไอ้มันล็อกผมแล้วล็อกผมแล้วสบายแล้วอย่างงี้ล็อกผมแล้ว ชุบไปแล้วนะพี่ชุบไปแล้วใจเย็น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 
ไอ้ยอย่า
เพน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 สวยพี่บังให้อยู่บังให้อยู่ยิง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 
ให้กูตายเอื้อ
เจนยิงได้อยู่นะเจนยิงได้อยู่นะเจนยิงได้อยู่เจนหมดแล้วหมดแล้ว
สวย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 
ค้างมัน
เต้หมดเต้หมดเต้
เฮียโดนเฮียอะไรแรงวะ
ตายเลยอู้โดนหายาล่ำ
ไม่พอ ยืนวางหน้าบ้านอยู่ด้วยไอ้ยังโคตรปั่นเลยเหลือตัวอะไรวะ
เออให้เตะพี่ฆ่าไม่ได้หรอก
เหี้ย ทีมกลางมีนะเว้ย
ถึงเรา
เอาสามทางอ่ะเลี้ยงไว้
เออยืนแม่งค้ำหน้าบ้านอะ เมื่อกี้มึงยังบอกว่าคน
ฟินฟินเลยครับ
ดูด่ามึง แล้วบูเขาเกิดไม่ไปเอาบูเขามาเอาบูกูตา
เอาของ เอาของแม่งเลยพี่
ถูกแล้วเวียดบูนี่ไงไม่ดีแล้วอุตส่าห์เวียดบูมาให้
เปิดของแล้วล่ะพี่
เวทบูเรา
ไป
เอาเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยววิ่งไป
วิ่งเยียงอยู่เลส
นี่ไงวิ่งไปอยู่มึงดูสิไอ้เหี้ยเอ้ยทีมเราไม่ไว้ใจกันแล้วมึงดูดิเอาก็มึงดูดิ
ผมน่าตาย ใจเย็นพี่ใจเย็น อย่าด่ากันพี่อย่าด่ากัน
ทีมกันเอาทีมเราเฮ้ยมึงทำอะไรอะเจมึงทำอะไรอะ
ลอยอ่ะถ้าต้องเล่นเยอะเนี่ย
สวดมนต์สวดมนต์ไปเยอะ
เติมเยอะอ่ะ
ลอยเหรอ
<laughs> เติมเยอะอะ
เฮ้ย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 
เออ
เออ เฮ้ยอะไรวะพี่
ไม่
<laughs>
อีกฝั่งมันมาก็เฮ้ยไว้ก่อนนะ
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ยินด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs>
ไอ้มิกเด็ดมึงไหวปะเนี่ยโอ้
เออพี่มิก
โหยืนเอ๋อเลยไม่ตั้งใจ
แหลก
ดักแล้วพี่
เล่นออกเกมไปไอ้สี่ห้าไหว
จัด
เออ
เน็ตกากไหมไอ้เหี้ย
เชไหวเช
เฮ้ยช่วยกูช่วยกู
มาแล้วพี่มาแล้ว เชเล่เพื่อนไอ้เหี้ยชูไม่โดน
เร็วเร็ว
เฮ้ยกูมาแล้ว
ไอ้ปอ
ขันแล้วขันแล้วอึ้ง
ไอ้เหี้ยพูดิฟายสัตว์ฮายาเตะโอ
เอา ไอ้เหี้ย้ โดนนันกูดิ
ปอดปอด
โดนไปดิโดนไปดิหนุ่มโดนไปดิโดนไปดิ
เอ้ย ลุงดิลุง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 
มาดิ
ต่อดิต่อ
ลุงตุงตุงตุงเอ้ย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  กด warp โชว์ด้วย warp โชว์ warp โชว์ด้วย
ว้าว
ปอชุบเป้า
กัดได้ไอ้ เอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เจมวางแถบยิงแรง
มันไม่เข้ามาในวงมันก็ยิงไม่แรงไอ้เวน
กูรีเลือดก่อนกูรีเลือดก่อน
มึงเล่นเป็นปะเนี่ยต้องให้สอนป่ะไอ้เหี้ยสั่งอย่างเดียวเลยไปขาย
เป็นไรนะ พี่มิก
ก๋วยเตี๋ยวมากูเนี่ยเฮ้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 ย
เป็นไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยคุณนันผมอยู่คุณนัน
รอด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 มาดิมา
ไม่สู้เราไม่สู
ไหวไหว
ดิเอามาดิ้
โอ้
กูถึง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 
2-2-5 ไปเลย
ถึงกูถึง
พี่มิกเน็ตหลุดไอ้เหี้ยพี่มิก skill ไม่โดนคลิป
ไอ้บีมทำอะไรเนี่ยโอ้ยเฮ้
พี่กระตุกอ่ะพี่
เจมเอามาเนี่ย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 
ย เอาดิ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 
พี่มิกเน็ตกระตุกไว้พี่
เอาชุบกัน
ช่วยอยู่
ถอยพี่ถอยก่อนถอยก่อนเราสี่คนพี่มิกหลุด
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเน็ตกูเน็ตเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึง
ไอ้บิ๊กมึงทำ
ไม่
<laughs>
อะไรวะมึงเล่นดีๆดิไอ้เชคลิปบนเข้าคุณนั้น
น่ารอดนะไอ้เหี้ย ไม่เอาเหี้ยอันตรายมีไม่อยู่
ฝนมันตกไม่ตายไม่ตายมันอยู่คนเดียว
ไม่เอากลัวแล้วไม่เอาไม่ไปไม่ถึงไม่ถึง
โอ้โหอยู่แค่ตรงกลางบอกไม่ถึง หน้าตีมือจีไอ้นั่นน่ะตายน่ะดูข้างล่างเฮ้ยเลยดันบนเลยข้างล่างมีคนไปตายฟรี
เดี๋ยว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 กูถึงกูถึงกูถึงก็ดิ
ไหวไหวเจมลุยลุยลุย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ถอยพี่ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวโยนโยนโยน ถามทางไอ้เหี้ยทรมานนี่สัตว์
นี่จะสวดมนต์อีกแล้วเหรอนะ
สวดโบรา
<laughs>
เฮ้ยกูว่าสู้ได้นะเว้ยกูว่าสู้ได้นะเว้ยโชว์ไป4-5ไปโชว์ไป4-5
มาพี่มาถามมาก่อน ถอดสมองอ่ะพี่
ไหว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 ค่อยๆ
เข้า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 ไปปึ้ง
เราจบบ้านเหรอเราจบบ้านไม่จบไม่เหรอ
ไม่จบไม่จบไม่จบแค่ข้าวแค่ข้า
เฮ้ยไม่จบ
เออ
ตายอีอ่ะ
โอ้ยลำสดโคตรเชื่อไอ้สัตว์
ยี่ลำสุด
ไปไปไปถอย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 
ลำแบบ สุด
10 คิวเฉย
เลย
มึงไอ้โรบอทโอโตบอทมาไอ้มิก
โอโตบอทมา
ไอ้มิกโอโตบอทเหรอ
แม่งเลย
เอาไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้ปอโยนไอ้เหี้ยโอ้เกินไปว่ะคุณปอคุณดัน
ออโตบอทออโตบอทมา
ดูดิ
ใครฟังไอ้มิกรู้เรื่องวะ
กูหนักเกินตอนเนี้ย
โอ้บ้าบ้าเน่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 กูมาดิ
ไอเชฟยาวบูยาวเล็กกูไปทำอะไรวะโอ้ไอเชียกูออกเกมแล้วไอสัตว์ตอนนั้นก็เอาบูไอเชฟก็เอาเลสไอเหี้ยมันต้องมีตรงป่าเกมเนี้ย
กูจะไอ้เหี้ยตุ๊บจะได้ไม่บินไง
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยตายแล้วกูไม่เล่นกูเล่น carry เดี๋ยวกูป่าแม่งเดียวไอสัตว์ไม่ต้องทำอะไรกันเลย
ตุ๊บจะได้ไม่บินไอ้เหี้ยมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นจะทะเลาะกันพี่ทีเดียวกัน
มึงดูดิเหี้ยเฮ้ยตรงกลางลิมิกโดนป่าเป็นลูกเลย
ไอ้เนี่ยมันพลิกได้มันพลิกได้นะพี่คุมสติคุมสติไว้
เอาเดี๋ยวถึงเอาเดี๋ยวถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่
เฮ้ยมันเงินเท่านะเว้ยมึงเลี้ยงมันอะ
ถึงอยู่ถึงอยู่
เฮ้ยขอบูได้ป่ะเพื่อน
เออถึงอยู่ถึงอยู่ ไอ้ถึงได้เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ไอ้เลสมันไงเจมเลสมัน
พี่มิก พี่มิกหลุดว่ะพี่
เฮ้ยมันเหลือป้อมล่างป้อมเดียวมึงไม่ทำเวฟกันเลยเฮ้ยมึงไปไล่ฆ่าอะไรกัน
อายุ เอา เอา
เอาแล้วทำไมมึงไม่มาเอาดัก
ไม่เอาดันคลิปล่างก่อน
เอาไงเอา dark หรือว่าเอาป้อม
มันต้องทำเวฟล่างก่อน
ไอ้มิกบวกแล้วไอ้มิกเอาเลยกูอยู่มิกกูดูอยู่
มามามา
ไอ้เหี้ยโยนแล้วถอดสมองไอ้เหี้ยดิ
สมอง
ถอดสมอง
ชอบเลยเหี้ยกูชอบเลยเหี้ยเอาดิเอาดิ
ถอดสมองเหรอถอดสมองเฮ้ยบวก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 
ชอบเลยเหี้ยถอดสมองกูชอบ
บวกบวกบวก
ชบชบ
เอ้ยไอ้เหี้ย ไหวน่ะไหวน่ะบัก
อ่า
เรียบร้อยเลย
ไอ้ปอยแสงโดนชูดเพจตาย
<laughs>
เฮ้ยมิกกูกำลังไปช่วยไอ้มิก
เฮ้ยดูไอ้มิกหน่อย
มาช่วย
ไหวน่ะ
หนึ่งหนึ่งให้มันหนึ่งหนึ่ง
แล้ว
หน่อยดูลิมิกหน่อย
ดิให้หนึ่งหนึ่งดิให้หนึ่งหนึ่งให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งดิ
เฮ้ยเอา dark จบไปไอ้เหี้ย15
หนีว่ะ
ทีแล้ว
ไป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 
dark
ดักไป
ปล่อยไปบินไป
เออเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอให้มันมาฉีดผมฟิกหนีดูนะดูนะ ไอ้เหี้ยเตะแต่ตายกะ
เหี้ยสูงไปสัส
เอา dark เอา dark เอา dark
อย่าโยนโยนพี่อย่าโยนผมติ
คุมสติ <laughs> กูอย่างชอบพวกมึงเลยว่ะ
เย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยเหี้ย
กูนันตายเรียบร้อยเฮ้ยดูคนโยนหน่อยดูคนโยนหน่อย
เฮ้ยโยนโยนโยนเฮ้ย ควายโดนเพื่อนในห้องร้อนแน่
แก้แค้นให้แก้แค้นแก้แค้น
เหี้ยเพียวดีไฟสัตว์ เพียวดีไฟไปแล้ว
อุ้ยไม่ถึงไอ้สัตว์
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นสโคปแปด
โอ้โห
พี่ไม่รอผมตันก่อนพี่
โหเจม
ไม่กูไม่เกิด
ทันปะทันปะทันปะ
ทันสโลว์เนี่ย
ไอ้เฮียมารับผมไว้สัตว์ เด็กเฮีย
ตรงกลางมันจะเอ็นปะ
พิมพ์เยอะไม่ต้องพิมพ์
ไอ้ อย่าเพิ่งจบพี่อย่าเพิ่งจบเล่นนานๆ
มึงยังไม่จบอีกเหรอไอ้เหี้ย
ป้อมป้อม
เล่นนานๆเล่น
ป้อมพอก็แล้วมั้ง
แล้วป้อนรับมังกรก่อนอย่าเพิ่งจบพี่อ่ะ
งั้นต้องเล่นหลายเกมด้วย
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
ได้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 จะเอาแค่3อ่ะก็ได้ก็ได้
เออ
ก็ได้ แต่เพจมัน
เล่นทำไมเยอะแยะ
เอ้ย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 
อะไรวะหน้า
ไม่รู้พี่ อะไรอะไรอะไร
ถ้าบวกนี่เอ็นเลยนะเนี่ย
ต้องเอ็นแล้วว่ะ
มันถึงเวลาแล้วว่ะ
มันนี่พีไฟหายา
ตันตันโอ้ยกูตายเหี้ยป้อมไอ้สัตว์เอื้อ ดำดำไปแล้ว
ใครโดนป้อมยิงบ้างวะเนี่ยผมชุบไปแล้วด้วย
กูโดนคนเดียวไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอ็นอย่าเพิ่งเอ็นข้ามไปก่อน
เหี้ยแล้ว
เออทูดาเมจไอ้เหี้ยกดก่อไม่ทัน แต่มาลามพี่เรามาลาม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 
มาลาไปแล้ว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 
กดวาร์ปกดวาร์ป กดวาร์ป
ไป warp กลับให้ป้อให้คีปตีป้อมแตกป่ะ
เออวาร์ปกลับพี่วาร์ปกลับดิ
ปา warp กลับ
พี่มิกรีบอ่ะน่าจะไปรีบไปกิน้
โอ
ข้าว
แอคโก้อีกแล้ว
เอ็กโก้
ไอ้นี่เวลากล้องสาดทำนี้
ไอ้ยังปั่นเลย เวลากล้องจับทำไงขออีกรอบได้ปะ สี่ไม่ แอกโก้โจสาวอีกแล้วกูอยากชอบ
ทำไงให้พออ๋อ
อ่ะ
แอกโก้โจสาว
เออ อ้าวทำไมผมไม่ได้ยินเสียงนักพากย์อ่ะ
เขาปิดไมค์เขาปิดไมค์
เขาปิด
อ๋อ
นะ
ไม่กล้องมันยังไง
ไอ้มิกไม่เอาเลยเลย
พี่มิกเน็ต
เน็ตกาก
พี่มิกไหวป่ะพี่เน็ตกระตุกอ่ะพี่
ไหวแล้วไหวแล้ว
เล่นฟอร์เรนได้ไหมเนี่ยผมต้องโชว์แล้วมั้ง
ที่เข้าห้องน้ำก่อนวะไอ้สัตว์
ครับพี่ตื่นเต้นอะดิ
ถือ
เออกูฉี่แล้วเล่นกับปอซ่าวะคนดังไอ้เหี้ย
<laughs> ไปพี่รีบไปเจ้าพี่
เล่นกับบอลซ่าคนดัง